หิมะตกที่ลาว ประเทศเพื่อนบ้านเคยมีหิมะตกไหม และโอกาสหิมะตกในไทยล่ะ ภาพหิมะที่ตกใน แขวงเชียงขวาง สปป.ลาวทางตอนเหนือของสปป.ลาวนั้น เป็นไปตามที่เพจมูลนิธิสถาบัน เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เผยแพร่ภาพหิมะตกดังกล่าว โดยระบุว่าเมื่อ เก้านาฬิกาสามสิบนาที หิมะได้ตกเมืองเชียงขวางทางตอนเหนือของสปป.ลาว ติดกับเวียดนาม หิมะปกคลุมขาวโพลน อุณหภูมิติดลบ ขณะที่เมื่อ สิบสอง มกราคม หกสี่ แผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงหัวพันชายแดนทางภาคเหนือฝั่งตะวันออกของสปป.ลาว ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับแขวงเชียงขวาง ได้มีหนังสือด่วนที่สุด แจ้งถึงผู้บริหารโรงเรียนทุกแห่งใน สิบ เมืองของแขวงหัวพัน ให้หยุดการเรียนการสอนเนื่องจากอากาศยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องในช่วงหลังจากนี้ โดยโรงเรียนสามัญ โรงเรียนอนุบาล โรงเรียน เลี้ยงเด็กทั้งของภาครัฐและเอกชนทุกแห่ง ให้หยุดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มกราคม ซึ่งเป็นวันเปิดเรียนภาคที่สอง นอกจากนี้กรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของสปป.ลาวได้ออกประกาศเตือนภัยอากาศหนาวบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออก โดยระบุว่ามวลอากาศเย็นจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งมีกำลังแรงและยังคงปกคลุมทั่วทุกภาคของประเทศ สมทบกับกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ จะทำให้อากาศยังคงหนาวเย็นลงอีก และจะหนาวจัดบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกและในบางพื้นที่อาจมีฝนตกลงมาได้อีก คำถามที่หลายคนสงสัยคือ หิมะเคยตกที่บริเวณ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยที่ไหนบ้าง แล้วไทยมี โอกาสที่หิมะจะตกไหม สภาพอากาศหนาวเย็นจนทำให้หิมะ ในสปป.ลาวนี้ไม่ได้เกิดเป็นครั้งแรก แต่เคยเกิดขึ้นเมื่อ ห้า ปีก่อนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าห้าเก้า ที่เมืองซำเหนือและอีกบางพื้นที่ใน แขวงหัวพันได้เกิดหิมะตกลงมาคลุมหลายพื้นที่จนขาวโพลน เป็นวงกว้าง สร้างความแตกตื่นแก่ประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยอุณหภูมิที่แขวงหัวพันในวันนั้นอยู่ที่ลบสามองศา ทำให้สื่อออนไลน์ในแขวงหัวพันและทั่วประเทศลาว ต่างพากันส่งต่อภาพหิมะปกคลุมผิวดิน และผู้คนที่ออกมาดูหิมะกันอย่างแพร่หลาย นับเป็นปรากฏการณ์หิมะตกเป็นครั้งแรกในรอบกว่า ห้าสิบ ปีในศตวรรษใหม่นี้ สำหรับประเทศพม่า นับเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะมีหิมะตกในทุกปี โดยสาเหตุที่พม่ามีหิมะตกนั้น เพราะรัฐคะฉิ่นอยู่ในจังหวัดปูเตา ทางตอนบนของพม่ามีสภาพอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี ถึงขั้นอุณหภูมิติดลบ นอกจากอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี พม่ายังมียอดเขาข่ากาโบราซีที่นับเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสูงถึง ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร บนยอดเขานี้มีหิมะปกคลุมเต็มไปด้วยธารน้ำแข็ง ยอดเขาข่ากาโบราซียังเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัย และกั้นพรมแดนระหว่างเมืองปูเตารัฐคะฉิ่นของเมียนมากับมณฑลหยูนหนานของสาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับที่เวียดนามผู้เชี่ยวชาญของแบบจำลองด้านภูมิอากาศหรือ วัฟรอม ของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของเวียดนาม อธิบายว่าเมืองซาปากับรอยต่อระหว่างเวียดนามและสปป.ลาวนั้น มีหิมะตกได้เป็นบางปีอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยบ่อยนักโดยล่าสุดนั้นพบว่าเมืองซาปาจังหวัดหล่าวก๋ายซึ่งอยู่ตอนบนของประเทศติดกับประเทศจีน และเป็นสถานที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวดังนั้น ได้เกิดหิมะตกเมื่อปี สองห้าห้าเก้า หรือประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมา สาเหตุที่หิมะตกบริเวณนี้เป็นเพราะ บริเวณความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีนที่รุนแรงมากที่สำคัญคือศูนย์กลางความกดอากาศสูงไหลลงมาจาก จนถึงบริเวณจีนตอนล่างทำให้วงการ แผ่ของบริเวณความกดอากาศสูงมีความรุนแรงจนสามารถแผ่ไปถึงซาปาประเทศเวียดนาม และเมืองเชียงขวางที่อยู่ชายแดนเวียดนามและลาวใต้ โดยในปีนี้เมื่อ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเวียดนามเจอคลื่นอากาศแปรปรวนหิมะตกทำให้เมืองซาปามีหิมะตกสะสมหนาถึง สิบ เซนติเมตรทำให้การสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบากและสำนักพยากรณ์เวียดนามคาดว่าอากาศจะหนาวจัดตลอดสัปดาห์อุณหภูมิต่ำสุดลบสามองศาเซลเซียส สำนักข่าว วี ที ซี News ของประเทศเวียดนาม กล่าวว่าการเกิดหิมะครั้งนี้ทำให้ประชาชนปรับตัวไม่ทันการสัญจรเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุหลายแห่งและสัตว์ล้มตายจำนวนมาก สำหรับประเทศไทยนั้นโอกาสเกิดหิมะแทบจะเป็นศูนย์ โดยก่อนอื่นต้องมาดูเหตุผลทางวิทยาศาสตร์กันก่อนนะครับ หิมะนั้นมายังไง หิมะนั้นเกิดจากละอองน้ำรวมตัวกันในชั้นบรรยากาศที่มีอุณหภูมิประมาณลบสี่สิบองศาเซลเซียส และเปลี่ยนจากสถานะจากน้ำเป็นผลึกน้ำแข็ง โดยเมื่อ ผลึกน้ำแข็งนั้นมีขนาดใหญ่พอก็จะตกลงมาในรูปของผลึกน้ำแข็งหกแฉก โดยปัจจัยที่เกิดหิมะนั้น แหล่งของประเทศที่ตั้งนั้นเราจะต้องอยู่เหนือเส้น Tropic of Cancer หรือใต้เส้น Tropic of Capricorn และอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส มีความชื้นในบรรยากาศเพียงพอให้เกิด เมฆและหิมะตกลงมา แต่สำหรับประเทศไทยนั้น ตั้งอยู่ละติจูดต่ำใกล้เส้นศูนย์สูตร และถึงแม้ว่าที่ดอยอินทนนท์จะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ลบหกองศาเซลเซียสก็ตาม แต่หน้าหนาวอากาศจะแห้งและไม่มีความชื้นในอากาศ ซึ่งเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดหิมะ ถึงแม้ว่าจะมีอุณหภูมิติดลบก็เป็นไปได้ยากมากๆ เพราะต้องมีหลายปัจจัยที่จะเกิดหิมะเหมือนเกาหลีหรือญี่ปุ่น แล้วที่ไทยมีอะไรล่ะ แม่เรามีนะครับ แม่คะนิ้งหรือเหมยขาบ เป็นเกล็ดน้ำแข็งจับตัวตามใบไม้ ยอดหญ้าหรือวัตถุต่างๆ ใกล้พื้นดิน ที่อุณหภูมิใกล้ศูนย์องศาเซลเซียส มักจะเกิดบนดอยหรือภูเขาสูงในบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน เช่นดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่และภูเรือจังหวัดเลย ทีนี้ก็เลิกหวังนะครับว่า เราจะมีหิมะไหม แต่ก็ดูแม่คะนิ้งไปพลางๆก่อนจ้า อย่างไรก็ดีนะครับ เคยมีบันทึกไว้ในอดีตว่าประเทศไทยเคยมีหิมะตก โดยมีหลักฐานอยู่บ้างในหนังสือพิมพ์ปี สองสี่เก้าแปด รายงานว่า นี่เป็นภาพถ่ายในฤดูหนาวที่จังหวัดเชียงราย เมื่อพ.ศ. สองสี่เก้าแปด วันนั้นเป็นวันที่ เจ็ด มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาเศษ หลังจากฝนตกเล็กน้อยก็เกิดลูกเห็บขนาดเล็ก และเกล็ดน้ำแข็งบางๆสีขาว คล้ายปุยหิมะตกลงมาอย่างมากมายดูขาวโพลนไปทั่วแผ่นดิน โดยภาพถ่ายในวันรุ่งขึ้นหลังหิมะตก สิบสี่ ชั่วโมง ที่เห็นเป็นพื้นขาว นั้นคือหิมะ และอีก สามสิบแปด ชั่วโมงต่อมาจึงค่อยละลายไปหมด จึงนับว่า เป็นหลักฐานสำคัญเท่าที่พบตอนนี้ว่าหิมะได้เคยตกในประเทศไทยที่จังหวัดเชียงรายใน สองสี่เก้าแปด โดยในปีนั้นประเทศไทยเนี่ยหนาวเกือบทั้งประเทศ ในส่วนหลักฐานที่มีการบันทึกเรื่องราวความหนาวในดินแดนประเทศไทยเคยมีการบันทึกมาคือบริเวณพื้นที่ราบที่หนาวสุดที่เคยมีการบันทึกคือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองห้าหนึ่งเจ็ด โดยมีอุณหภูมิลบ หนึ่งจุดสี่ และ ลบ หนึ่งจุดสาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองสกลนครและอำเภอเมืองจังหวัดเลยตามลำดับ ในส่วนเขตภูเขาที่หนาวที่สุดที่ปรากฏอยู่ ที่ลบ สิบสอง องศาเซลเซียส เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าสี่สอง ที่ยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ในส่วนข้อมูลของกรุงเทพนั้น เท่าที่มีหลักฐานคือในปี สองสี่เก้าแปด ปีเดียวกับที่ว่ากันว่ามีหิมะในประเทศไทยที่เชียงราย พบว่าเคยหนาวสุดที่อุณหภูมิ เก้าจุดเก้า องศา และเมื่อปี สองห้าสี่สอง เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว หลายท่านอาจจะทราบว่าปีนั้นกรุงเทพหนาวถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ใครที่จำฤดูหนาวของปี สองห้าสี่สอง ลองเล่ามาให้ฟังว่าปีนั้นหนาวขนาดไหนยังไงบ้างครับ ขอบคุณครับ